สวัสดีค่ะพี่น้อง หมากตำแยฝรั่งขึ้นแล้วค่ะ นี่ หมากตำแยฝรั่งเด้อค่ะนี่ นี่ นี่ พวมขึ้นค่ะ พวมขึ้น หมายความว่าจั่งใดวะติ หมายความว่าสิสปริงแล้วค่ะ นี่หมากตำแยฝรั่งขึ้นแล้วค่ะ หมากตำแยฝรั่งนี่เป็นยาเด้อค่ะ เอาไปเฮ็ดชาได้ เฮ็ดชากิน ให้เฮ็ดชากินได้ค่ะ หมากตำแยฝรั่งนี่ จูลี่เคยเก็บ โอ้ย โอ้ย ล้ม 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 จูลี่เคยเจ็บ เคยเก็บ บ่แม่นเคยเจ็บ เคยเก็บแล้วก็เอาไปต้มชากินให้เบิ่งแล้วเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ หมากตำแยฝรั่งนี่เคยเก็บ เคยเก็บ เคยเอาไปเฮ็ดชา เคยต้มชากิน เฮ็ดคลิปไปแล้ว หมากตำแยฝรั่งนี่เป็นยา ถ้าจำบ่ผิดนี่ แก้กระเพาะปัสสาวะอักเสบเด้อค่ะ หญ้าหางม้าก็คือกันค่ะ หญ้าหางม้าก็สรรพคุณคล้ายๆกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่หมากตำแยฝรั่งเป็นดงอยู่ แล้วก็หญ้า นี่จูลี่ให้เบิ่งหญ้าเด้อค่ะ ให้เบิ่งหญ้ายอดเขา เห็นบ่ค่ะ ยอดเขาใบเป็นสีขาดๆหายๆไป อันนี้ฮอยอันนั้นเด้อค่ะ ฮอยสัตว์ป่า ฮอยสัตว์ป่าเขามากินค่ะ ฮอยสัตว์ป่านี่ จูลี่สิบอกว่านำหมู่นี้มีสัตว์ป่า บ่คือกับคลิปก่อนหน้านี้ที่จูลี่พาไป สิบ่ค่อยเห็นฮอยเขา สิบ่เห็นมูลเขา สิบ่เห็นฮอยเขาเลย แต่ว่านำหมู่นี้สิมีค่ะ มีฮอยสัตว์ป่ามาออกมาหากินเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็นี่ อันนั่นตำแยฝรั่งก็ขึ้นเต็มอยู่ค่ะ นี่กำลังขึ้นค่ะ ตำแยฝรั่งก็ได้ ตำแยฝรั่งนี่เอาไปลวกกินก็ได้เด้อค่ะ ตำแยฝรั่งนี่ หรือว่าเฮาสิเอาไปเฮ็ด ที่ฝรั่งเพิ่นเอิ้นเพสโต้นะคะพี่น้อง เพสโต้ที่เฮาเอาไปลวก เอาไปบด แล้วก็เอาไปผสมกับผัก เอาไปผสมกับกระเทียม แล้วก็อิหยังก็เนาะ เบโซ เบโซนี่อิหยังก็คือพี่น้อง กะเพรา กะเพราฝรั่งค่ะ กะเพราอิตาลีนะคะ เขาเอิ้นกะเพราอิตาลีบ่ล่ะ เขากะเพราฝรั่งนั่นล่ะพี่น้อง เอาไปบดแล้วก็เอาไปเฮ็ดเป็นเพสโต้ได้ค่ะ กินกับพาสต้าเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้อากาศดีค่ะ ช่วงนี้เป็นสีแดดแดด รายงานอากาศก็ว่าฝนสิตก ฝนสิตกก็บ่ทันได้เห็นตกค่ะ ก็ดีอยู่ <laughs> จูลี่สิได้ออกมาย่างเฮ็ดคลิปได้ พี่น้องก็สิได้มีคลิปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็ได้ สำพางฝนบ่ทันตกก็สิฟ้าวเฮ็ดคลิปให้พี่น้อง ไว้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ คลิปจูลี่ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ จักสิให้เบิ่งนี่ล่ะเนาะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งก็มื้อนี้ ช่วงบ่ายๆแล้วเด้อค่ะ จูลี่หัวก็ได้ออกมาย่างเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ย้อนพอดีจูลี่เฮ็ดห้องให้ลูกค้าหัวก็แล้วเนาะค่ะ หัวก็ว่าง ก็เลยหัวก็ได้พาพี่น้องออกมาย่าง ออกมาเลาะค่ะ นี่ ให้เบิ่งป่าจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ พอดีว่าจูลี่ ลูกค้าจูลี่เพิ่นเช็คเอาท์เด้อค่ะ ลูกค้ามาไกลค่ะพี่น้อง มาจากนิวยอร์กค่ะ ลูกค้าจูลี่อะเป็นหมอ มากันสองคนพี่น้องค่ะ มากันสองคนพี่น้อง ผู้พี่เป็นหมอค่ะ เป็นหมอ ผู้น้องเป็นทนายค่ะพี่น้อง เพิ่นมาอยู่นำ 3 คืน 3-4 คืนเนาะค่ะเนาะ 3-4 คืน แล้วก็เพิ่นหัวก็เช็คเอาท์มื้อวานนี้ มื้อนี้จูลี่ก็เลยไปเฮ็ดห้องให้เพิ่นหัวก็แล้วค่ะ เฮ็ดห้องหัวก็แล้ว หัวก็ได้มีเวลาออกมาย่าง พูดถึงลูกค้าจูลี่เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ที่เพิ่นเป็นหมอนะพี่น้อง เพิ่นจบฮาร์วาร์ดมาค่ะ <laughs> เพิ่นสอนอยู่ฮาร์วาร์ดอีกต่างหาก แล้วก็เพิ่นก็มี practice เป็นของเจ้าของเองค่ะ ก็งึดคือกันล่ะ เพิ่นมาเลือกมาพักอยู่กับจูลี่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่รู้ว่าเพิ่นคิดจั่งใด เพิ่นมาเลือกพัก เพิ่นไปเลือกหม่องดีๆกว่าบ้านจูลี่ก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง แต่เพิ่นเลือกมาพักนำจูลี่ เพิ่นบอกว่าเพิ่นไปสกีมาทั่วโลกแล้วว่าซั่น all over the world ซั่นเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง เพิ่นลงมาเล่นนำ เพิ่นลงมาเว้านำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ จูลี่ก็ได้พูดได้คุย ก็ได้บอกเพิ่นบอกว่าลูกชายอยากเป็นหมอหยังซี้ล่ะ เพิ่นก็มาลงมาเล่นอยู่บ้านนำ แล้วก็ให้คำแนะนำ แล้วก็อิหยังประมาณนี้ล่ะค่ะ บอกว่าให้ลูกชายเฮ็ดจั่งใดจั่งใดแหน่ หยังประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง จูลี่ก็เลยได้มีโอกาสได้พูดได้คุยนำเพิ่นเนาะ พอดีเพิ่นไปสกีต่อหม่องอื่นเด้อค่ะ เพิ่นยังค่อยได้เช็คเอาท์ เพิ่นไปสกีต่ออยู่แคนาดาค่ะพี่น้อง เพิ่นออกไปแคนาดา ไปต่อแคนาดา ช่วงวันหยุดเพิ่น เสียงหยังล่ะบัดนี้พี่น้อง เสียงง่าไม้ ฮะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง นั่น ได้ยินบ่พี่น้อง อันนี้ เสียงเก้ง เสียงกวางค่ะ นี่บอกแล้วว่าทางนี้สัตว์ป่าหลายค่ะ บ่คือทางคลิปก่อนหน้านี้ที่จูลี่พาไปเบิ่ง บ่มีสัตว์ บ่เห็นฮอยเขา มาทางนี้จั่งค่อยมีสัตว์ค่ะ จูลี่บ่แน่ใจว่าพี่น้องสิได้ยินเสียงคือจูลี่บ่บุเนาะพี่น้อง เขากำลังขึ้น เต้นขึ้นไปเทิงเขาหั้นนะ เขาได้ยินเสียงจูลี่ จูลี่มากวนเขาคือใดบุนี่ นั่น ได้ยินบ่คะ ทางนี้สัตว์ป่าสิหลายเด้อค่ะ ทางนี้ นั่น ได้ยินบ่ นั่น ไปแล้วพี่น้อง บอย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 ไปแล้ว จูลี่บ่แน่ใจพี่น้อง เหลียวเห็นบ่บุ พู้นน่ะ ขึ้นไปแล้ว เห็นบ่น้อบัดนี้ จูลี่เห็นแต่ดากเขาล่ะ ขาวเพอเวอร์เพอเวอร์อยู่ บ่เห็นเนาะพี่น้อง จูลี่ยืนอยู่ข้างล่าง แพนกล้องขึ้นไปก็เหลียวบ่เห็น ยามบ่ายๆ เป็นยามช่วงสัตว์ป่าเขาออกมาเนาะค่ะ ทางนี้มันเงียบค่ะ ทางนี้ บ่เห็นละ เข้าป่าไปละ มีคนเม้นเข้ามาเล่นนำจูลี่บอก ระวังหมีเด้อ ช่วงนี้หมีบ่ทันได้ หมียังจำศีลอยู่เด้อค่ะ หมีบ่ทันได้ออกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ แต่ว่าก็สิมีตั้งแต่พวกสิงโตภูเขา พวกแมวป่าน่ะ ช่วงนี้มีอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่เคยเห็นเขาดอก หมีน่ะเคยเห็นอยู่ค่ะ สิเป็นเก้งเป็นกวางอยู่ดอก บ่แม่นสิงโตภูเขา บ่แม่นเสือภูเขาดอกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจูลี่ก็สิรอถ้าเบิ่งแหน่จักหน่อย พอดีเว้าๆ อยู่ เว้าฮอดไสแล้วบุ ลืมซ้ำบัดนี้พี่น้อง ได้ยินเสียงก็ตกใจ เหลียวหาอยู่ แฮ่งถ่ายบ่ทันค่ะ จักพี่น้องสิได้ยินเสียงบ่บุ อาจจะบ่ได้ยินเสียงเนาะค่ะเนาะ จูลี่ก็ตอนนี้ก็ยืนหลังชนฝาค่ะพี่น้อง หลังชนฝาอยู่ตอนนี้ มาข้างหน้าบ่เป็นหยัง จะมาข้างหลัง <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ เอา เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ไกลแหน่จักหน่อย สองโต ภาพสิไกลแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ จูลี่ซูมเข้ามา ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ซูมได้ส่ำนี้ค่ะ พู้นน่ะ สองโต สองโตอยู่นำกัน นั่นโตหนึ่ง นี่โตหนึ่งค่ะ เก่งเด้อค่ะ เก้ง อยู่สูงเติบค่ะพี่น้องเหลียวบ่เห็นบ่ชัดปานใด เขายังอยู่อยู่ตอนนี้ แต่เห็นบ่ชัดเนาะค่ะเนาะ สั่นละสนะเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ได้ค่ะ คือสิซ้ำนี่ล่ะเดี๋ยวจูลี่ก็สิโง่ขึ้นบ้าน <laughs> ถ้ามีเก้งมีกวาง ย่านเดี๋ยวจ้าเอเสือภูเขา <laughs> เขาออกมาหากินเนาะพี่น้องเนาะ คันสั้นกับคลิปนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้แหละเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก Subscribe ด้วยค่ะพี่น้องเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย เดี๋ยวไว้มื้อลุ้นไปทางใดจังว่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย